ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-453-9224 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L4508DI นะคะ แต่ก่อนจะไปรีวิวกันนะคะ กุ้งก็จะขอกำลังใจ ทุกท่านนะคะ ในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เล่น TikTok นะคะ ก็อย่าลืมนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ตอนนี้มีช่อง TikTok อยู่ มีช่อง TikTok แล้วนะคะ เข้าไปกดติดตามให้กำลังใจกุ้งหน่อยนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L4508DI รถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆ เพราะอะไรเราได้ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ คันนี้นะคะก็จะไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะมีการทำสีปรับสภาพ เพื่อความสวยงามนะคะ สีใบดันคันล่างทำเพื่อความสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางใหม่นะคะ เป็นยางใหม่เลยนะคะ สีล้อกระทะเราทำสีให้ใหม่เก็บงานสีเรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะ สีล้อหน้าช่วงเพลาหน้าทั้งหมด เช็คเพลาหน้าเรียบร้อยลูกบงลูกปืนทำเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะคะ รถคันนี้มีท่อซิ่งให้ด้วยนะคะค่ะดูสภาพตัวรถนะคะ สีตัวรถนะคะ สีสวยนะคะ ลูกค้าทำสีให้ใหม่ นะคะ ไล่ดูสีไปนะคะ ค่ะ ไปสภาพไปที่นั่งผู้โดยสารนะคะเบาะเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ค่ะ ตัวเกียร์อะไรใช้งานได้ปกตินะคะ ชุดเกียร์อยู่ในสภาพปกติไม่มีดัดแปลงนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 3,800 ชั่วโมงนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่แค่ที่ 289,000 บาทใบดันผานพรวนนะคะ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นหลังคาพูนเสมอแทรคเตอร์ เป็นตัวหลังคาไฟเบอร์ งานไฟเบอร์จะมีความทนนะคะ ไม่กรอบแตกง่ายใช้งานได้นานนะคะเรามาดูซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อสภาพ ทำสีใหม่ให้นะคะยางหลังยางใหม่เลยนะคะ ล้อกระทะทำสีใหม่เดี๋ยวเราดูยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เราไปดูช่วงท้ายรถไฟท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ ช่วงท้ายรถนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ หางยกนะคะ ตัว หางยกโซ่ข้างนะคะ สภาพข้างหลังนะคะ ไม่มี รอยดามรอยเชื่อมนะคะ ลูกค้าค่ะ ระบบไฟยังไม่ได้ติดตั้งยังไม่เสร็จนะคะกุ้งพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนนะคะ ยางดอกยาง 100% เป็นดอกยางใหม่เลยนะคะดูไกลๆกันได้นะคะยางสวยนะคะได้ยางใหม่4เส้นราคา 289,000 บาทราคานี้ไม่แพงแล้วนะคะลูกค้า L4508DI มีเล่มนะคะ เงื่อนไขในการขายนะคะขายเป็นเงินสดหรือทำเรื่องผ่านธนาคารธกส.เท่านั้นนะคะดูสภาพนะคะ สีสันสวยงามนะคะเราปรับสภาพทำสีใหม่ให้ลูกค้ารถใช้งานได้ปกติลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะหรือว่าจะจองผ่านออนไลน์ก็ทำได้เช่นเดียวกัน 063-453-9224 เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเครื่องเกียร์นะคะแล้วก็ระบบไฮดรอลิกกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ L4508DI ที่ร้านนะคะรถสตาร์ทติดง่ายไม่ต้องเผาหัวนะคะระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางนะคะก็ สามารถซื้อออนไลน์นะคะกุ้งจะส่งคลิปวิดีโอหรือเราจะวิดีโอคอลคุยกันได้เลยนะคะ เพื่อลูกค้าที่แบบเคยไปเจอมิจฉาชีพเนาะเพราะว่าเห็นแบบมิจฉาชีพขายรถราคาถูกสนใจโอนจองไปโดนหลอกไปนะคะก็ มาซื้อที่ร้านกุ้งไม่ต้องกังวลเนาะเพราะเวลากุ้งทำคลิปกุ้งก็จะเอาตัวเองออกมาแล้วลูกค้าสามารถวิดีโอคอลรถคู่รถกับกุ้งได้เลยสนใจรถคันไหนวิดีโอคอลคู่กันตัวรถกับตัวกุ้งกุ้งอยู่กับรถตลอดส่งรถได้ ส่งให้ถึงมือลูกค้าแน่นอนนะคะที่ร้านเรามีรถแน่นอนนะคะเราไม่ได้เอารถของร้านอื่นมาโพสต์เนาะลูกค้านะคะแล้วก็ไปเราไปดูการทำงานของ เพลาหลังเพลาปั่นหลังนะคะ เพลาปั่นหลังใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับลูกค้าที่จองออนไลน์หรือว่าเข้ามาทดสอบระบบได้หมดนะคะ มาตรฐานการส่งรถลูกค้านะคะของร้านพูนเสมอแทรคเตอร์เราจะเปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนกรองทุกกรองเลยนะคะกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกกรองโซล่าเปลี่ยนให้ใหม่หมดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องส่วนของเหลวจะเป็นแค่ระดับนี้นะคะ น้ำมันไม่ดันนะคะไม่มีฟองนะคะเครื่องทำงานปกติเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีควันขาวนะคะ ลูกค้าไม่มีไอนะคะ รถ สวยๆเลยนะคะ L4508DI 289,000 บาทได้ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ สวยมากๆกุ้งแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจจองออนไลน์นะคะ กุ้งแนะนำเราแอดไลน์เป็นเพื่อนกัน แล้วก็วิดีโอคอลนะคะ คู่กุ้งกับรถคันนี้เราสามารถพูดคุยอยากดูอะไรเพิ่มเติมกุ้งให้ดูได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะเรามีช่อง TikTok แล้วนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์อย่าลืมเข้าไปติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ